สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Scout 888 Studio Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า ตัวกล้องนะครับ Sony A6003 นะครับ ตัวหลอของผมนะครับ ทีนี้นะครับ การใช้งานกล้องผมค่อนข้างที่จะใช้สมบุกสมบัน ก็เลยสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับ carbon fiber film เนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็น แผ่น คาร์บอนนะครับ เป็นสติกเกอร์คาร์บอน นะใช้กับ Sony A ตระกูล A6000 นะครับ โอเค ในราคา สั่งมาในราคา 600 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรมาบ้างนะครับ จากที่ติดสติกเกอร์ไว้นะครับ จะเป็นพร้อมเลนส์ kit นะครับ 16-50 ใครที่ซื้อกล้องใหม่ๆใช้เลนส์ kit ก็ได้นะครับ แต่ของผมมันจะไม่ใช่เลนส์ kit โอเคนะ มันก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ว่า 1 2 3 4 5 มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยเนาะ ส่วนนี้ผมจะไม่ได้ใช้อันนี้ ตรงไหนมันส่วนของเลนวะ 18 19เหรอ นะผมขออนุญาตดูก่อน อ๋อ ชุดนี้นะครับจะไม่ใช้ ที่เป็นของเลนส์คิด โอเค ก็จะมาใช้ในส่วนของ body จุดที่1 1 1จะเป็นตรงนี้1อยู่ไหนวะ อ๋อ1อยู่นี่ครับผม จะเป็นตรงร่องนี้นะครับ เขาบอกให้ใช้ไดร์เป่าผมเนาะ ก็เพื่อจะให้กาวมันแนบสนิทนะครับ ค่อยๆนะฮะ ฟืบ ว้าวสุดยอดนะครับผม ค่อยไปเอาไดร์เป่าผมเป่าทีหลัง โอเค สวยงามนะครับ ต่อไป จุดที่2จุดที่2 2ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นแฟลช เห็นไหมแฟลช pop-up นะครับ ก็2ทำไมเลยอ่ะอ๋อด้านนี้ ฟืบ โอเค เรียบร้อย หรือว่าผมต้องกดให้มันเด้งออกมาก่อนวะ ต้องอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะท่านผู้ชม ใช่ใช่ โอเค ต่อไป นะครับ ปิดกล้องก่อน ต่อไปอันดับที่3อันดับที่3ก็อยู่ที่ขอบนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ 3โอเค เรียบร้อย ต่อไป4 4ไหนว่า4จะเป็นเส้นตัวนี้นะครับ ใช่ป่าววะ ไม่ใช่สิต้องอยู่กับแผ่นนี้ เนาะ4อ๋อเป็นเส้นตัวนี้นะครับ แปะเข้าไปตรงนี้นะครับเห็นหรือเปล่า เป็นช่วงของปุ่มไดแอล โอเคเรียบร้อย ตรงนี้น่าจะต้องใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าเพื่อให้กาวมันติด โอเค เราทำคร่าวๆไว้ก่อน ต่อไปชิ้นที่5 ชิ้นที่5อยู่ในส่วนยางรองตา ชิ้นที่5ตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ แปะเข้าไปตรงนี้ โอเค เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไป ชิ้นส่วนที่6ชิ้นส่วนที่6อยู่ตรงคำว่าโซนี่ ตรงนี้ไม่มี 6 มันมาอยู่แผ่นนี้นะครับ แผ่นที่1ตามนี้ 6อันด้านหน้าสุดนะครับตรงนี้ ครับ ค่อยๆแปะนะครับ กรอบคำว่า Sony ผมว่าน่าจะต้องถอดเลนส์ออกก่อน โอเคเรียบร้อย โอเคใส่เลนส์ไว้เหมือนเดิม ต่อไปลำดับที่7นะครับ ลำดับที่7ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม 7จะเป็นปุ่ม Custom 1นะครับ C1 ตรงนี้ก็เก็บใต้ขอบนะครับให้เรียบร้อยปึ๊บ ไปตามส่วนโค้งเว้า ของ body ปึ๊บเรียบร้อย โอเคสวยงามต่อไป อันดับที่8ครับอันดับที่8เราก็มาดูตรงนี้อันดับที่8จะอยู่ด้านนี้8จะเป็น part นี้นะครับ โอเคนะครับชิ้นที่8อยู่ตรงนี้ นี่กดลงไปให้เรียบร้อย ครับ ฟ้าบสวยงาม นะครับ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ต้องถามยายอ้อม ต่อไปลำดับที่9นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับเรียบร้อยสวยงาม9ต่อไปนะครับ ลำดับที่10 10 10 10 10อยู่ไหนอ๋อ10 10ตรงแบตเตอรี่แพ็ค ไม่ใช่ตรงช่อง เขาเรียกช่องอะไรนะช่อง USB ทีนี้ผมหา10ก่อน10อยู่ไหนอ๋อ10อยู่นี่นะครับ10อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ตรงนี้ นะครับด้านนี้ด้านใดด้านหนึ่ง เนาะ อ๋ออันนี้มันมีสำหรับ แต่ละรุ่นนะครับ แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันเขาให้มา2ชิ้น ก็ดูรูตรงนี้ให้มันตรงรุ่นตัวเองนะครับ โอเค ต่อไป11 11อยู่ด้านท้ายนะครับ11อยู่ด้านท้ายก็จะมาดูนี่ตัวนี้ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ11 โอเค สวยงามครับ เอ็ดต่อไป นะ อันนี้ก็ไปตามสัญชาตญาณละไม่รู้12หรือเปล่า นะครับแต่เราเห็นละ ว่าน่าจะเป็นอันนี้ โอเค12อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เดานะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า ใช่นะฮะ เอ๊ะไม่น่าใช่นะครับคนละรุ่น อันนี้ยาวกว่านะครับ น่าจะเป็นรุ่นของเรา พอดี เป๊ะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้ มันใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อ๋อหมดแล้วครับผมท่านผู้ชม ตรงจอจะไม่มี ใช่ใช่ ตรงจอจะไม่มี นอกนั้นก็จะเป็นช่วงเลนส์นะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ